ที่สั่งไว้แล้ว อันนี้อะไรนะ คุณตู่แกงป่า
แกงป่าปลาคังฮะ
แกงป่าปลาคัง ที่มีชื่อเสียงของร้านนี้ใช่ไหมของร้านเจ้ณีนี่ใช่ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้ครับ สองหนุ่มเป็นไงคุณตู่
ครับ
หายดียัง จากที่โดนซ้อมอ่ะ <laughs> หายดียัง
มันหลายแผลฮะคำว่าหายเนี่ย
หลายแผล <laughs> นี่ดูท้ายรถผม ก็ตอนนี้เราสองคน ไม่ใช่สองคนเนี่ยสองครอบครัวนะคุณตู่คุณยุ้ยผมกับคุณตั๊กโดโด้ เดี๋ยวคุณตู่จะพาผมไปไหน
ก็ที่แรกเราจะไปรับประทานอาหารเที่ยงครับตอนเวลาบ่าย 3บ่าย 4ครับเราจะไปถึง
ครับ
ตอนนี้จะบ่าย 2เราไปถึงน่าจะเป็นบ่าย 4
เป็นอาหารป่าใช่ไหม
ที่ อาหารพื้นบ้านอาหารป่าของเมืองกาญเขาครับ
พื้นบ้านคือปูเสือนั่ง
ก็
นั่งกับพื้น
แต่ทีนี้ว่า
ก็คืออาหารพื้นบ้านเมืองกาญเนาะ
เป็นร้านที่ว่าอยากจะไปกินตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสไปสักทีผ่านไปก็ผ่านมา
เห็นว่าเด็ดเห็นว่าเด็ดเด็ด
ก็รสชาติก็เด็ด
เห็นว่าเด็ดว่าต้องจองด้วยใช่ไหม
ครับ
แต่นี่ใช้สิทธิส่วนตัวของ คุณตู่ที่รู้จักมักคุ้นกับเขาเนาะ
พอรู้จักเขาเราก็โทรไปจองอาหารได้
ครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปที่นี่นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ยังไม่รู้จะนอนไหนเลยเนี่ย เดี๋ยวไปหาอันดับหน้าเนาะ เดี๋ยวเราไปหาอันดับหน้าแล้วกันงั้นก็
โอ้จะถึงกี่โมงไหมเนี่ยนะรถเยอะมาก
ไปมาเรื่อยๆก็ทริปนี้เป็นทริปที่ว่าไปเรื่อยๆยังไม่รู้จะนอนไหนรู้ว่าเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินมีร้านที่เด็ดที่จะมานำเสนอเพื่อนๆแล้วแต่มันก็ติดตามคลิปถัดๆไปนะฮะว่า เราจะไปนอนไหนกันคืนนี้เนาะ
ครับ
ครับตอนนี้รอครูตั๊กไปซื้อกาแฟครับ
มาแล้วฮะ
เมื่อกี้เป็นไงรถทำท่าว่าแอร์จะไม่เย็น
ไปปรับอะไรก็ไม่รู้แอร์น็อกไปเฉยเลยแต่ว่าเย็นปกติแล้ว
ครับ ผมก็เลยทีแรกนึกว่างั้นทิ้งรถไว้นี่แล้วก็มานั่งคันเดียวกันแต่ก็เตรียมจะมาจัดข้างหลังก็ไม่ต้องจัดแล้วปล่อยรกไปแบบนี้เหมือนเดิม อ่ะไปเดี๋ยวรอครูตั๊ก แล้วเราก็เดินทางกันเลยเนาะ
ครับ
ครับเพื่อนๆติดตามครับเสบียงครับเรโดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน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 
สวัสดีครับสิ อ่านเร็ว เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้โดโด้ก็จะยึกยักหน่อยฮะกำลังปรับพฤติกรรมกันอยู่ ครูตั๊กแต่งตัวชุด
เลยค่ะ
on tour อันนี้ไปซื้ออะไรมาลองท้องกันฮะอันนี้ เมื่อเช้าผมไป อะไรไปตรวจสุขภาพตามปกติ ก็เลยออกเดินทางกัน สายหน่อย ไป สวัสดียัง
ดีแล้วดี
สวัสดีอีกทีนึง
ผักชีผักอะไรนะ
เขาปลูกผักอะไรอ่ะ
ผักชีแล้วก็ผักไอ้อะไรนะ ไอ้
นี่ครับ
ใช่
เรามาถึงร้านที่เราจะมาแล้วครับ ร้านที่คุณตู่แนะนำ ถึงแล้วครัวเจณีแกงป่า หนองเสือ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่เหรอ เดี๋ยวเข้าไปจอดก่อนครับ
นะ คุณตู่
แล้วก็ครูตั๊กเขากดมาเขาบอกคุณตู่ส่งลิงก์มาให้แล้ว
อ้าว อ๋อแต่ไม่ได้มาทางปกติใช่ไหมคะ
คือกำลัง สวัสดีครับคุณยุ้ย
อ่า
นี่คุณตู่เจอกันแล้วคุณยุ้ย
แต่ไม่ได้ดับ
เป็นคนขับเหรอ ก็จะ
โอ้โหสบายครับวันนี้
อ๋อ
เมาได้
เหมือนอย่างคลิปก่อนนะว่ามีคนขับรถส่วนตัวใช่ไหม
นั่งเล่นโทรศัพท์ฟังเพลงสบาย
แน่ใจนะ
โอเค แอร์เย็นใช้ได้นึกว่าเมื่อกี้จะต้องย้ายรถกันแล้ว
รถคันนี้มันใหม่ตลอดเลยอ่ะ
เคลือบอะไรล่ะเขาเรียกว่าเคลือบแก้วป่ะ อ่ะคุณตู่แนะนำนี่ร้านที่คุณบอกพามาถึงแล้วครัวเจ้ณีแกงป่าหนองเสือ
เนาะ
เนาะอร่อย
เมนูปลาฮะซึ่งอยากกินร้านเขามานานแล้วผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้ว
ไปงั้นเดินเข้าไปเลยไปหาที่นั่งกัน ก็ที่จอดรถสะดวกสบายครับเพื่อนๆนี่เรายังไม่ถึงตัวเมืองกาญเนาะเข้ามาอำเภออะไรนะเนี่ย ท่าม่วงอำเภอท่าม่วงครับ
มะม่วง
นี่คุณทิ้งคนขับรถคุณเหรอเนี่ย <laughs> เพิ่งพ้นโทษไม่ใช่เหรอ เอามานั่ง ตัวนี้แหละคุณ นั่งตรงนี้แหละมั้ง เนี่ยสว่างดีบรรยากาศภายในร้านครับ มา อ๋อเขามี ร้านกาแฟด้วยคุณยุ้ย นี่คุณตู่โทรล่วงหน้ามาใช่ไหม
ครับ
โทรมาสั่งล่วงหน้า กับข้าวมารัวๆเลยครับเพราะเราว่าเราหิว กินข้าวกลางวันกันตอนใกล้ๆจะ4 โมงเย็น <laughs> นี่ครับ ที่สั่งไว้แล้วอันนี้อะไรนะคุณตู่แกงป่า
แกงป่าปลาคังฮะ
ปลาคัง ที่มีชื่อเสียงของร้านนี้ใช่ไหมของร้านเจ้ณีนี่ใช่ไหมครับ
นี่
แกงป่าปลาคังร้อนๆเลย แล้วอันนี้คือ
ปลาคังทอดน้ำปลา
ปลาคังทอดน้ำปลาปลาคังทอดน้ำปลา นี่ครับ อันนี้ข้าวผัดปูครับเมนู
ข้าวผัดหมูครับปูไม่มี
ข้าวผัดหมูอ๋อไม่มีข้าวผัดหมูก็เป็นอย่างที่คุณตู่บอกไงอาหารพื้นบ้านใช่ไหม ข้าวผัดเมืองกาญ
ราคาแพงครับหมูแพง
แล้วปูเดี๋ยวนี้อย่าไปกินกินหมูดีกว่าของแพงเนาะ
เราต้องเลิกกินของไฮโซ
ข้าวผัดหมู แล้วก็มีเครื่องเคียงอะไรมาพร้อมครับและนี่ครับแกงส้ม หน่อไม้ดองใช่ไหมแกงส้มหน่อไม้ดองคุณยุ้ยขอที่ตักมาดูตักดูหน่อย แกงส้มหน่อไม้ดอง
กินความอร่อย
อันเนี้ยคุณตู่
ได้กินความอร่อยไหมคะ
ให้คุณตู่เขาช่วยสั่งเขาบอกว่าจะสั่งเมนูเด็ดๆของร้านเจ้ณีให้ นี่อันนี้น่าจะอร่อยเดี๋ยวยกไป ใกล้ๆครูตั๊กน่าจะชอบนะคุณ เนาะแกงส้มหน่อไม้ดอง แล้วก็อันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหมที่ผม request มานี่ปลาอะไรไม่รู้
ปลาคังหรือเปล่า ปลาคังผัด
คุณตั๊กตักให้โดโด้เลย
มา
ปลาผัดพริกหรือผัดฉ่าเดี๋ยวต้องถามคุณตู่ ลงมือกันเลยพี่โดหิว พี่โดกินอะไรกินช้อนกับช้อนแล้วเดี๋ยวต้องขอช้อนเขาอีกชุดหนึ่ง
ลืมเนาะ
ทั้งวันไม่ได้ทานข้าว
คุณตู่เชิญเลยครับคุณยุ้ยเอาเลยข้าวสวยไหม ข้าวสวยไหม
เอาข้าวขาวไหม
คุณตั๊กชิมบอกรสชาติเพื่อนๆหน่อย
โดโด โดโดท่าทางจะหิวนั่นน่ะ
โดท่าทางจะหิว
ครับซดน้ำแกงป่า
ชอบแกงส้มแบบคุณตู่
ใช่
แกงส้มอร่อย
ข้าวผัดต้องแกงส้ม
ได้ อืม นั่นแกงป่าอันนี้ผัดฉ่าใช่ไหมอืม
ทานเลยทานเลย
แกงส้มปลากดนะครับ
อืมท่าทางจะอร่อย
เอาแกงส้มปลากด
เออ
ครับ
ก็ไม่มีน้ำปลาก็ได้อะ
นี่ปลากดนี่ โดอร่อยไหมครับ อร่อยไหม เอาเลยชิมเลย
มามามา
คุณตู่จะลองแกงป่าใช่ไหม บอกรสชาติเพื่อนๆหน่อย
ไม่มีของจืดแล้วนะคะอาจารย์
ไข่เจียว <laughs> น้องขอไข่เจียวเพิ่มมีไข่เจียวอะไรฮะไข่
มีไข่เจียวหมูสับกุ้งสับค่ะแล้วก็ธรรมดา
จะกินกับแกงป่าไข่เจียวธรรมดาเนาะ
ใช่
เอา สัก 3-4 ฟองแล้วกัน ครับ นี่ฮะแกงป่ามันต้องมีไข่เจียว คุณยุ้ยเป็นไง
หน่อไม้อร่อยมาก
แกงส้มเนาะปลากด
เด็ด
จังเลยนะ
รสเข้มข้นมากเลย
ใช่
อาจารย์ต้องชิมแล้ว
มาก กินกับข้าวผัดแซ่บ
นี่ฮะ
แกงส้มอร่อย
กินข้าวผัดแกงส้ม
อืมอาจารย์
พอแล้ว ขอบีบมะนาวให้หน่อย ต้นหอมเยอะๆชอบใครไม่กินต้นหอมออกมา บีบมะนาวให้หน่อยคุณตั๊ก โอเคมาแล้วได้แล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวจะกินข้าวผัดกับแกงส้ม
ไปแล้ว
คุณตั๊กตักแกงส้มให้หน่อยให้คุณยุ้ยตักดีกว่าไม่เอาเอาสาวๆตัก
เอ้ย
เบื่อแล้วเบื่อ ครูตั๊กตักให้บ่อยแล้วไง
ทำไมอาจารย์เป็นแบบนี้คะ
ครูตั๊กตักให้บ่อยแล้วตอนนี้ให้ได้บรรยากาศสาวๆ
มันน่าเบื่อขนาดนั้น
ไม่ใช่แหมก็นานๆเจอคุณยุ้ยทีนึงให้อยู่ในกล้องนานๆหน่อย
อืม
นี่ครับ นี่
ดีจริงๆอาจารย์
ใช่
เชื่อหนูกับข้าวผัดนะ
นี่ครับ
อยากให้ชิมแกงป่า
ล็ อตแรกนี่เดี๋ยวผมแกงป่าอย่ากินหมดนะเดี๋ยวผมจะรอกินกับไข่เจียว
กินหมดนะ
เพราะสั่งไข่เจียวไปแล้ว
ตั๊กอยากกินหมดนะ
ตามสูตรของผมต้องแกงป่าไข่เจียวด้วยเอาแขนลงหน่อยคุณตู่อันนี้เขาเรียกผัดอะไรนะ
ปลาคังผัดฉาครับ
ปลาคังผัดฉ่า นี่ครับเพื่อนๆครับล็อตแรกที่ผมจะชิมนี่ผมจะชิมข้าวผัดหมูนะ คุณตู่ทีแรกบอกสั่งข้าวผัดปูเขาใช่ไหม
เขาไม่มีฮะ
ไม่มีปูค่ะ
ไม่มี มาเมืองกาญไม่มีทะเลนะจะมาเอาปู แล้วคุณตู่ก็บอกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านเป็นอาหารแบบ อาหารแบบชาวบ้านชาวเมืองกาญนะเพราะนั้นนี่ถือว่าเป็นข้าวผัด
อืม
กินไปกลืนน้ำลายเอื้อกๆเลย
อืมอ่ะ
ข้าวผัดเมืองกาญข้าวผัดหมูฮะ
ยอด เผ็ดมาก
รสชาติดั้งเดิม ผัดแบบชาวบ้านชาวบ้านลูกทุ่งลูกทุ่ง นุ้ย แกงส้มสุดยอดเลยอ่ะ
ผ่าน ผ่านเลย
กินยังโอ้เผ็ดยอดเลย
สุดเลย มันแบบ จี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะเนาะ
คุณตั๊กเอาปลาไหม
พรุ่งนี้แวะ
แก้เผ็ด
จี๊ดจ๊าดมาก
ซื้อแกงส้มไปฝากพ่อ
ยอดเลย แกงปลาเผ็ดมาก
ใช่ตรงรสชาตินี้แหละ
ขอข้าวปลาไปด้วย
ถึงใจถึงใจ
อาจารย์ลองแกงป่าค่ะ
ลองแกงป่า
ตรงเนี้ยมันควันออกหูเลย
ใช่มันต้องแบบนี้แหละ แต่เดี๋ยวก่อนดีกว่าผมรอไข่เจียว
จริงอาจารย์
ผมรอไข่เจียว
เอาปลาไหมคะปลา
มาดูปลามาดูปลาโอ้ยนี่เขาใช้ปลาตัวใหญ่นะคุณตู่
อืม
เนาะน่าจะปลาตัวใหญ่อ่ะ
ปลาทอดน้ำปลา
ก็
ปลาตัวใหญ่น่าจะ
อย่างที่เขาเล่าให้ฟังว่าปลาบึกเนี่ย ตัวใหญ่อย่างเงี้ยแช่ฟิตไว้เลย
อันนี้คือปลาเลย
อันนี้ปลาคังครับ
ปลาคังโอ้
ปลาคังทอดน้ำปลา
ที่นี่เขามีเมนูปลาบึกด้วย หมายถึงปลาบึกแล้วเรายังไม่ได้สั่งเมนูปลาบึกเลย
อืม
ยังไม่ได้สั่งครับ
มันต้องมีอีกรอบหนึ่งแล้วมั้ง
โดโด้ทานได้ไหมคะเนี่ยแกงส้มเนี่ยได้ไหมคะ
ราดน้ำปลาก็นี่ครับ
อ๋อเผ็ดเนาะโดโด้เนาะ
ตู่เอียงให้ผมหน่อยดิเอียงผมจะช้อนเอาน้ำปลา
เผ็ดไหมโดโด้ เผ็ดไหม
อืม
โอ้นี่ครับ มันต้องราดแล้วต้องราด
โอ้คุณตั๊กต้องเติมข้าวเลยอ่ะ
เฮ้ นี่ เขามีน้ำจิ้มเฉพาะของเขาไหมเนี่ย
เปล่ากำลังจะบอกว่าอร่อยครับ
อันนี้เขามีน้ำจิ้มเฉพาะอะไรมาไหมไม่มี กินอย่างนี้เลย
น้องครับน้ำอันนี้ต้องมีน้ำจิ้มอะไร
ใช่ไหม เมนูนี้มีน้ำจิ้มอะไรต่างหาก
อันนี้จะมีเป็นปลาคังทอดราดน้ำปลาค่ะแต่ว่าถ้าลูกค้า อยากได้เผ็ดๆก็จะมีซีฟู้ดให้ค่ะ
ขอนิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึง ไม่เป็นไรคำนี้เดี๋ยวผมจะกินแบบอย่างนี้ก่อนนะฮะ ยังไม่เอาน้ำจิ้ม คุณตู่ชิมกัน บอกรสชาติด้วย
ครับอันนี้ ไม่ได้จิ้มซีฟู้ดอะไรนะเป็นราดน้ำปลาเฉยๆ
ทำไมทำเสียงแบบหล่อ
กรอบได้ยินเสียง
คือวันนั้นที่อยาก
ผ่านเลยผ่านเพราะว่า
ผ่าน
น้ำปลา
เดี๋ยวรอจิ้มกับซีฟู้ดเนาะนี่ครับนี่
ผ่ากับท็อป ผ่านยุ้ยไป
แต่ยุ้ยนอนหลับ
อร่อย คุยเรื่องอะไร เพื่อนๆเดี๋ยว
ไม่ได้รับสายเหรอ
เพื่อนๆจำคลิป คุณตู่คลิปที่คุณตู่ไปกินไก่ ไหว้ ที่ไม่มีคุณยุ้ย เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะฮะ เราเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งกินหมูกระทะกันนะเพื่อนๆติดตามนะ จะมีการ เคลียร์คัดกันว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณยุ้ยไม่มา แล้วรู้สึกว่าคุณต้องเสียอะไรนะบาร์บีคิวอะไร ที่คุณบอกว่าอะไรครับวันรุ่งขึ้นต้องพาไปกินบาร์บีคิวอะ <laughs> แล้วเป็นปัญหาอะไรรู้ไหม พอคุณส่งรูปที่คุณกับคุณยุ้ยไปกินบาร์บีคิว ผมก็ต้องไปด้วย พอผม
มีปัญหาเหมือนกัน
เปล่าเขาก็บอกเขาจะไปกิน บาร์บีคิวเหมือนกันที่เขาโทรหาคุณเนี่ยอยู่ตรงไหน แต่ <laughs> ปรากฏว่าหันหัวรถไปอีกทางหนึ่งแล้ว
คนละทางกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ แบบบางทีแบบ ซีฟู้ด จะไม่เอาข้าวเลย
ซีฟู้ด ที่กินแบบนี้ ไข่เจียวมาแล้ว นี่ครับ
เขาใช้ถ่าน
คือแกงป่าผมว่ามันเข้ากับไข่เจียวนะ เพื่อนว่าไหมเนาะ <laughs> นี่ฮะ ไข่เจียวแกงป่า
แต่เขาว่าไข่เจียวดีจังเลยสีอย่างนี้
ครับ มาดูไข่เจียวนี่ คุณยุ้ยก็ทอดไข่เจียวได้สวยมากอ่ะเอาเลยคุณยุ้ยกินร้อนๆตักแบ่งเลย นี่ครับ
จนเหงื่อแตกแล้วร้อน
แกงป่า คุณตู่มากินไข่เจียวแกงป่ากันเคยกินไหม
แกงป่า
นี่คุณยังกินเผ็ดได้ไหมเนี่ยยังเหมือนเดิมเหรอ
ได้
เริ่มกินได้แล้ว
เปลี่ยนเริ่มกินได้เราเปลี่ยนยาสีฟันแล้ว
เป็นยาสีฟัน ทำไมยาสีฟันมันทำให้กินเผ็ดได้อ๋อหรือว่ายาสีฟันอันก่อน
มันกัดลิ้นกัดแก้ม
อืม
ไอ้ยี่ห้ออะไรนะ
อย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวไปบอกกันที่หลังเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวไปทำให้ ยาสีฟันก็มีปัญหานี่ครับเดี๋ยวเรา
แปลกจริงๆ
แกงป่าไข่เจียว
แรงแรง
แล้วต้องไข่เจียวแบบทอดบ้านๆอย่างนี้นะเพื่อนๆทอดบ้านๆอ่ะแบบทอดแบบ
อืม จริงจริง
ฟูๆเนาะคุณยุ้ย
หนูอยากได้อย่างเงี้ยแต่เนี่ยถ้ามัน
ฟูๆแล้วก็แต่ว่าข้างในมันมีนิ่มๆแล้วก็มีฟูๆเป็นฝอยๆแล้ว ไข่เจียวที่กินกับแกงป่าเนี่ย ผมเคยไปกินที่เพชรบูรณ์นะร้านแกงป่าคุณยุ้ยเขาทอดยังไงป่ะ เขาเอาไข่เจียวแล้วมีไอ้ตะแกรงที่เป็นรูๆอ่ะ
อือหือ
น้ำมันร้อนๆน้ำมันเยอะๆนะแล้วก็เทลงไปแล้วมันก็จะลงไปแบบฟูแล้วก็ช้อนขึ้นมา เหมือนคล้ายๆปลาดุกฟูเป็นแพขึ้นมา
อ่า
นั่นแหละแล้วมันก็จะเป็น
แล้วก็น้ำมันร้อน
มา มันกรอบๆกินกับ นี่ในนี้เขาใส่อะไรมั่ง ไอ้มะเขือ เปราะเนาะแต่มะเขือเปราะเขาทำเป็นเขาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้เข้าเนื้อ ยังไม่ได้ชิมกับเนื้อปลานะฮะกินกับไข่ เมื่อกี้คุณยุ้ยบอกออกหูเลยใช่ไหม ออกหูเลยใช่ไหม แต่นั่นแหละแกงป่าต้องอย่างนี้แหละ เป็น
ๆยอดเลยเก่งอาหารแกงป่า
อืม อืม ใช่ แต่ว่า ไม่คลนามือผม น้ำเขาข้นๆด้วยนะ
เขาจะเผ็ดลึกนะครับมันสักพักจะเผ็ดลึกครับ
เผ็ดลึกเหรอ อ๋อคำแรกจะยังไม่เผ็ดใช่ไหม
ครับ
กินไปเรื่อยๆมันจะเผ็ดเรื่อยๆป่ะ
ออกหูเลยครับ
อืมเอาไข่เจียว อืม อืม อืม
อาจารย์กินบ้าง คุณตั๊กเอาปลาค่ะ
เพื่อนๆดูปลา ปลา
เปลือกมา
เนื้อปลามา
เอาน้ำปลามาหน่อยไหมคะ
น้ำขลุกขลิกเนาะ ถ้าสไตล์เมืองกาญเขาเนี่ยแกงป่าน้ำจะขลุกขลิกน้ำจะข้นๆผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่แบบข้าวเบือหรือเปล่านะ
เขาเบื่อ
ใช่ไหมคุณยุ้ยเคยรู้ใช่ไหมว่า
เหมือนจำ
เขาใส่ข้าวเบือให้น้ำข้นอ่ะ
ไม่ทราบเลยอ่ะ
อืม
<laughs>
อืม
เดี๋ยวก็เก็บ
สุด
เริ่มเผ็ดยัง
เริ่มเผ็ดแล้ว แต่ผมอยากเผ็ด ผมอยากลึกซึ้งกับ รสชาติแกงป่า อย่างนี้เลย
อืมอาจารย์
เราต้องไปให้สุด เป็นไงอิ่มแล้วเหรอ
เปล่า
มา
มาก
แล้วเอาปลาไปตุนไว้
ดูในก่อนยุ้ยตักให้
มีการตุนปลา อันนี้ผมยังไม่ได้ชิมบอกรสชาติเพื่อนๆคุณยุ้ยอันนี้อะไรนะ
ค่ะ หนูก็ยังไม่ได้ชิมนะคะ
คุณตู่
ผัดชาปลาคังผัดชาครับ
ปลาจังผัดข่าตักมาเดี๋ยวจะส่งไปไว้หน้าคุณยุ้ย ผัดชาสไตล์เขาเหมือนกับ
ลุงตู่นี่ปลาอะไรเนี่ย
เห็ นขิงอ่ะ
ปลาคังครับ
เอ้ยไม่ใช่กระชายเนาะ
ปลาคัง เออ
แต่ไม่เห็นพริกไทยพริกไทยอ่อน เดี๋ยวตรงนี้มาชิมกัน เขาทอดก่อนนะเป็นปลาคัง ทอดกรอบแล้วก็ไปผัด ไม่เหมือนผัดชา ไม่เหมือนผัดชาภาคกลาง เผ็ด
แกงป่าปลาคัง
แล้วก็หอมกระชาย
ครับ
หอมกระชายหอมไปทางกระชายมากกว่า
สู้ไม่ไหวเลยอ่ะมันสุดยอดอ่ะ
แล้วอิ่มอะไรมา
ไม่ใช่ มันรสจัดมาก
คุณยุ้ยลอง คุณยุ้ยต้องลอง
อันนี้หนูยังไม่ได้ลอง
คุณยุ้ยก็บอกยังไม่ได้ลอง
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆอย่าว่านะคลิปไหนมีคุณยุ้ยคุณตู่มานี่ ครูตั๊กจะออกกล้องน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เพื่อนๆเพื่อนๆจะเบื่อ เพื่อนๆจะเบื่อเพราะครูตั๊กเป็นดาราอยู่หลายคลิปแล้ว แต่แปลกยุ้ยไม่เห็นพริกไทยเม็ดไม่เห็นพริกไทยอ่อน ใช่ไหมไม่มีเนาะ
มันเป็นสไตล์เขา
สไตล์เขา สั่งมาอีกอร่อยไหมล่ะ
อร่อยค่ะอร่อยอ่ะ
เขาเอาปลาอื่นไหมเขามีปลาบึกไหม
ปลานี่แหละอร่อยอ่ะ
เปล่า
ลุงตู่เผ็ดจนกินข้าวไม่ได้เลย
ไม่เอาสไตล์เนี้ยแต่ว่าลองถามว่านอกจากปลานี้แล้ว
ปลากดอะ
มีปลาเขา
ปลาขาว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 อร่อย ปลาขาว
ปลาเขา ราดน้ำปลาปลากดคัง
ปลาเขาราดน้ำปลา น้องครับ เพิ่มเมนูปลาเค้าราดน้ำปลา ปลาเค้าราดน้ำปลา ปลาเค้าราดอย่างเงี้ยแต่เป็นปลาเค้าอ่ะ
เป็นปลาคังค่ะ
เอาปลาเขา
แต่เอาปลาเค้า
ปลาคังไม่มีค่ะใช่
ไม่มี
แล้วเมนู
เขาจะมีปลาคังปลาทับทิมปลาแรดค่ะร้านน้ำปลา
ที่จะทำอย่างนี้ได้ หมายถึงปลาเค้าวันนี้ไม่มี
ใช่ค่ะ
อ๋ออด แล้วเอาปลาอะไรอ่ะงั้นเปลี่ยน เป็นอะไรเอาปลานี้อีกไหม
เออเอานี่แหละ
เอาอันนี้มาอีกจาน
ค่ะ
เสียดายครับวันนี้ปลาเค้าไม่มี
ครอบครัวครับ
นี่ครับพ่อครัวเจ้าของสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ร้านนี้คือชื่อร้าน
ร้านอาหารเจนีครับ
ร้านอาหารเจนีผมได้ยินชื่อเสียงมานานจริงๆอะผมขับผ่านตลอดอะ
ครับผม อ๋อครับผม
แต่ว่าเพื่อนแนะนำว่าไม่ลองแวะมาดูวันนี้ก็เลย
ได้จังหวะพอดี ใช่
ตอนนี้เมื่อกี้พวกเราสงสัยกันคำว่าผัดฉ่าของที่นี่
ครับ
ผมไม่เห็นมีพริกไทยเม็ด สูตรไม่มีใช่ไหมฮะ
อ๋อ ไม่มีครับเพราะที่นี่ผัดฉ่าจะใส่ขิง
นี่ครับ
บางที่ก็ใส่กระชาย
อืมอ๋อขิงเออใช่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 
ใส่ขิง
จริงหนูว่ามันเหมือนอะไรก่อน
ใช่
ที่นี่จะใส่ขิงครับไม่เหมือนที่อื่น
อืม ครับ
เป็นสูตรของแม่ยายครับ
สูตรแม่ยายผัดฉ่าก็คือต้องใส่ขิง
<laughs> ครับผม ใส่ขิง นี่เด็ดสุด
ผมก็เลยอธิบายรสชาติไม่ถูกเลยคุณตู่ แต่เอาอย่างนี้บอกเพื่อนๆว่า เมนูเนี้ยต้องมาลองชิมดูผัดฉ่า ที่เราเคยคุ้นเคยว่ามีพริกไทยเม็ด กระชาย
อ่า
ไม่ใช่
ใช่
อันนี้จะได้รสชาติที่แปลกใหม่เนาะ
เอ่อ
ครับ
แล้ว โดยปกติแล้วผัดฉ่าที่นี่จะไม่ค่อยทอดจะมีครับ
อ๋อ
โดยส่วนใหญ่จะกินสด
ด่านเขา ระหว่างขับรถเนี่ยเอาแบบที่ปลาแล้วลงไปทอดอ๋อแล้วก็เอาเราคอมเมนต์มาอย่างเงี้ย
แต่ก็เป็น
แต่เสียดายปลาขาวคือผมนึกภาพเนี้ยผมอยากอย่างปลาขาวอ่ะมันอร่อยเนื้อมันอร่อยใช่ไหมฮะ
แบบ ครับ
ปลาขาวถ้าได้ปลาขาวนะ
ไม่มี ช่วงนี้ตั้งแต่ที่ด่านเขมรนะปิดอ่ะก็ไม่มีของเข้ามาอีกเลยครับ
อืม ใช่ใช่
ปลาขาวส่วนใหญ่จะมาจากเขมรครับ
ใช่
ปลาบ้านเรามันจะทอดไม่ได้เนื้อมันจะเหนียวปลาขาว
หรืออีกทีหนึ่งเราขึ้นเหนือไปเลยไปเอาปลาขาวน้ำโขง
เคยมาที่นี่คราวที่แล้วกินปลาหมึกเขาบอกปลาหมึกเขาอะซื้อตัว
อืมใช่
ใหญ่แล้วมาเสียบ
ใช่ เดี๋ยวต้องมีอีกต้องมีมาอีก
<laughs> ยินดีครับยินดีครับ
<laughs> งั้นช่วยแนะนำหน่อยครับว่าถ้ามาที่นี่มายังไงอยู่ตรงไหนฮะเผื่อ FC ผมตามมา
อ๋อที่นี่คืออยู่ที่อำเภอท่าม่วงตรงสี่แยกหนองเสือครับผม
ครับ
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพครับ
ฮะ
เลยร้านของฝากสีฟ้ามาประมาณ2 กิโลเมตรครับอยู่ซ้ายมือครับ
อ่า ครับ
ก่อนถึงไฟแดงครับผม
อ่า สังเกตก็ป้ายสีแดงๆนะจอดรถสะดวกเมื่อกี้มาจอดรถสะดวกเลยโล่งดีแล้วก็บางทีผมขับผ่านมาเดี๋ยวเอ้ยทำไมรถจอดเต็มเลย
ครับร้านละ
<laughs> นะครับเบอร์โทรศัพท์ฮะเผื่อเขาโทรมาถามเส้นทาง
อ๋อ
034
0034540 58583ครับผม
ครับ
แล้วก็ 063-145-9622ครับผม
แกง ครับ แกงป่าเจ้ณีครับอร่อยมากครับ
ครับผม ครับยินดีครับผมครับ
ขอบพระคุณมากครับครับ
ครับ ข้าวเปล่า
อร่อยจัดอร่อยจัด จานที่สองครับเพื่อนๆ <laughs> จานที่สอง มาลุยกันเลย โดโด้ก็ไม่กินข้าว คุณยุ้ยยก ยกเร็วชิ้นไหน นี่
ไม่
น้ำจิ้มเขายังอยู่
ได้หมดครับ
หนูเลือกชิ้นใหญ่สุดได้ไหมคะอาจารย์
ได้ เอาชิ้นใหญ่นี่แหละ เพราะว่าถ้าคุณยุ้ยเอาชิ้นเนี้ยผมจะโมโหเพราะว่า
อาจารย์จะไม่แย่ง
อันนี้ผมจะเอาชิ้นที่มีท้องนี่ตรงเนี้ยมันเป็นตรงจุดที่อร่อยมากกว่าเพื่อน นะฮะ นี่ คุณยุ้ยรู้ไหมเนี่ย
มันมันกว่า
อร่อยที่สุดเนื้อนุ่มกรอบ มีหนังเขาเรียกว่าท้องลากทราย
อ่า
แล้วก็ไม่มีก้างตรงนี้เป็น ช่วงที่อร่อยที่สุด เพราะนั้นกินนี่ไม่จิ้มด้วยไม่จิ้ม จิ้มน้ำปลา ปลาเขาก็ปรุงรสมาฮะเค็มๆหวานๆอร่อยมาก คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของคลิป ที่เรา เดี๋ยวเราจะไปไหนเรายังหาที่นอนไม่ได้นะคุณตู่ <laughs> ตั้งแต่เปิดคลิปที่ปั๊มน้ำมันเราก็ยังไม่รู้จะไปนอนไหน มาถึงนี่ เราก็ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อแล้วเราจะไปนอนไหนนะครับ เป็นคลิปที่ ไปเรื่อยๆอ่ะ หาที่นอนไปเรื่อยๆไม่มีที่นอนทำไง
จานในรถ
อันนี้กี่วันเราอยู่หลายวันใช่ไหม
นอนในรถ
คุณตั๊กอยู่กี่วัน3 วัน 4 วัน
3 วัน 4 วันเลยเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็กลับแล้ว งั้นก็เพื่อนๆก็ติดตามนะครับว่า5 คนเนี้ย เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปลงเอยจะไปนอนกันอยู่ตรงไหนเพราะนั้นเดี๋ยวเราขึ้นรถเราก็จะเซิร์ชหาที่พักเนาะ แล้วเราก็แต่ว่าเราเรื่องเยอะด้วยอ่ะเราก็จะไป หาที่ที่แบบนั่งปิกนิกได้เนาะ
แต่ตลาด
ปิกนิก ทำหมูกระทะทำปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ย
ตลาดไหนอะตลาดชุมชน
เอานี่ก็ได้ ห้างอะไรเราไม่อะไรมากอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อซ้ายมือมีบิ๊กซี
นะครับงั้นเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามต่อไปว่าเดี๋ยวเราจะไปลงเอยกันตรงไหนในคลิปหน้านะครับ งั้นก็อิ่มอร่อยเนาะสำหรับร้าน
เจนี่
เจ้ณีแกงป่า
ครับ
อาหารบ้านๆเมืองกาญ ที่ชิมนี่ก็อร่อยแล้วก็ได้รสชาติของความเป็น อาหารที่เป็นชาวบ้าน อาหารของท้องถิ่น ก็เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็แวะชิมได้นะครับเดินทางสะดวกให้อยู่ติดถนนได้ยินเสียงรถ10 ล้อวิ่งจอดรถก็สะดวกครับ เนาะ งั้นก็ เพื่อนๆถ้าชอบโต๊ะฝากอะไรครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ให้
ให้โดโด้พาเที่ยวหน่อยนะคะ
ครับ นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บาย
บ๊ายบายเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหน้านะ ดูบรรยากาศด้านหน้าเลย นี่ครับ มาดูบรรยากาศหน้าร้าน นี่กลับกรุงเทพนะฮะนี่กลับกรุงเทพ แยกอะไรเขาเรียกแยกหนองเสือ แล้วนี่ก็เข้าเมืองกาญ ผ่านมาเราถ้ามาจากกรุงเทพมันจะวิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะฮะสังเกตทางขวา เห็นแล้วครัวเจ้ณีแกงป่า ไปยูเทิร์นประมาณ ไม่ถึงกิโลมั้งเกือบเกือบกิโลแล้วก็กลับมาแล้วก็ เนี่ยฮะจอดรถได้กว้างขวาง จอดสะดวกครับ เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายกันหน่อยบ๊ายบายกันหน่อย บายกันหน่อยโดครับโดบ๊ายบาย